วิ่งงานโรบินฮูดสามชั่วโมงกับรถคู่ใจคันใหม่ Winnonie มาดูกันว่าจะได้กี่ออเดอร์และได้เงินกี่บาทพร้อมแล้วลุย วันนี้อากาศดีมากครับ แถมเปิดงานยังไม่ถึง สิบ นาทีก็ได้ออเดอร์แรกเป็นร้านผัดไทยมาถึงปุ๊บได้รับออเดอร์เลยครับ แถมคุณลุงคุณป้าใจดีให้ผัดไทยมาอีกหนึ่งห่อเอาไว้กินเวลาหิว ส่งออเดอร์เสร็จออเดอร์ที่ สอง เด้งมาแบบติดๆมิตรโภชนา งานนี้เป็นงานบินรับใกล้จะส่งไกลบอกเลยว่าบินไปส่งลูกค้าเกือบ สิบแปด กิโล จะบินทั้งทีต้องมีความพร้อม เดี๋ยวอาจพาเจ้าวินโนนี่สับเปลี่ยนแบตให้มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อลุยงาน สาม ชั่วโมงในวันนี้ สับเปลี่ยนแบตใช้เวลาไม่ถึง สาม นาที และที่สำคัญมีสถานีสับเปลี่ยนแบตมากกว่า หนึ่งร้อย สถานีควบคุมทั่วกรุงเทพและปริมณฑลแน่นอน บอกเลยว่าของเขาดีจริง พร้อมแล้วบินไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้ากันครับ ไม่นานก็ถึงบ้านลูกค้าบอกเลยว่าบินไกลแต่คุ้มนะครับ ลูกค้าให้ทิปมาอีก ยี่สิบ บาท ส่งเสร็จออเดอร์ที่ สาม เด้งมาแบบติดๆ เป็นร้านผลไม้สดมาถึงก็ได้รับออเดอร์เลยครับ ออเดอร์ที่ สี่ ออเดอร์ที่ ห้า ก็ตามมาแบบติดๆ
ครบ สาม ชั่วโมง สรุป สาม ชั่วโมงวันนี้วิ่งงานไปได้ ห้า ออเดอร์ เป็นเงิน สามร้อยห้าสิบสอง บาท หักค่าน้ำมัน ศูนย์ บาท เพราะอาจมีตัวช่วยวินโนนี่บอกเลยว่าเหมาะทุกอาชีพแถมคุ้มสุดๆ เพราะค่าเช่ารายวันเฉลี่ยแล้วตกที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อวัน สับเปลี่ยนแบตฟรีไม่จำกัดซ่อมบำรุงพื้นฐานฟรี มีเจ้าหน้าที่ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเพื่อนๆเช่า สิบสอง เดือนบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ฟรีประกันชั้น สาม บวก หรือถ้าอยากจะเป็นเจ้าของก็ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ศูนย์ บาท
ใครที่สนใจสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยครับ วินโนนี่สมัครง่ายเช่าได้ทุกอาชีพ